สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมจะนำเสนออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้เมื่อเกิดภัยพิบัติครับ อย่างแรกก็คือ กล่องปฐมพยาบาลนะครับ ในกล่องก็จะมีสิ่งที่ใช้ปฐมพยาบาลนะครับ ไม้พันสำลี เบตาดีน แอลกอฮอล์ น้ำเกลือ พลาสเตอร์ติดแผลนะครับ เอาไว้พันแผลครับ อันนี้ก็เป็นสำลีนะครับ เอาไว้ซับอะไรต่างๆ เป็นสำลีชุบแอลกอฮอล์ แล้วก็เป็นแผ่นแอลกอฮอล์ครับ อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ เอาไว้กินเมื่อติดอยู่ในตึกหรืออาคารนะครับ อย่างที่สามเป็นยาพาราเซตามอลนะครับ เอาไว้ลดไข้ครับ เมื่อเกิดอาการ ที่อยู่ในภัยพิบัติครับ อย่างที่สี่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เอาไว้ล้างมือครับ อย่างที่ห้านะครับ เป็นแมสครับ ช่วงนี้อาจจะต้องใส่แมสเพื่อป้องกันโรคโควิดครับ และบางทีอาจจะเกิด เอาไว้กันฝุ่นด้วยนะครับ อย่างที่หกนะครับ เป็นตะไคร้หอมกันยุงครับ เอาไว้พ่นให้ยุงไม่มากัดเราครับ เมื่ออยู่ในภัยพิบัติ อย่างที่เจ็ดก็คือกล้องครับ เอาไว้ส่องดูเมื่ออยู่ ในระยะไกลจาก ภัยพิบัตินะครับ เอาไว้ส่องดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วบ้างดูสถานการณ์นะครับ อย่างที่แปดนะครับ ก็เป็นผ้าก๊อซครับ เวลาเราอาจจะแบบไปโดนเหล็กหรืออะไรนะครับ เราอาจจะเลือดออก เราก็ใช้ผ้านี้ซับแล้วก็โปะไว้นะครับ ให้เลือดมันหยุด อย่างที่เก้านะครับ คือน้ำครับ เราขาดน้ำนานๆไม่ได้นะครับ เราอาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีน้ำเอาไว้ดื่มครับ สิบก็เป็นเชือกนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดสึนามิ เราอาจจะต้องหาที่ยึดเกาะ แต่มันอาจจะยึดเกาะไว้ได้นานๆนะครับ เพราะว่าภัยพิบัติมันอาจจะเกิดเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เราก็จะใช้เชือกผูกไว้ครับ ขอบคุณครับ